กระทรวงสาธารณสุขเดินหน้าปั้นหมอนวดมือทองกว่า 10,000 คน รองรับตลาดการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเจ้า โดยกระทรวงสาธารณสุขนะเจ้าเตรียมเดินหน้าผลิตแรงงานฝีมือ ด้านการนวดไทยตี้ได้มาตรฐานตั้งเป้าอบรมประชาชนทั่วไป เป็นหมอนวดมือทองกว่า 10,000 คนเจ้า โดยการฝึกอบรมโดยกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก และศูนย์ฝึกอบรมในเครือข่ายเพื่อหื้อสามารถนำไปประยุกต์ใจ๊ในการดูแลสุขภาพอย่างถูกต้อง และสร้างความเชื่อมั่นด้านการนวดตี้มีประสิทธิภาพ ดึงเม็ดเงินในธุรกิจการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ จ้วยสร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ ฟื้นฟูเศรษฐกิจท้องถิ่นและชุมชน รองรับนโยบายของรัฐบาลในการเป็นศูนย์กลางด้านการแพทย์และสุขภาพเจ้า สำหรับผู้ที่สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตี้กลุ่มงานการแพทย์แผนไทย สำนักงานสาธารณสุขทุกจังหวัดเจ้า หรือสถาบันการแพทย์แผนไทย กรมการแพทย์แผนไทย และการแพทย์ทางเลือก โทรได้เลยตี้หมายเลข 021495618 บ่ดีลืมนะเจ้า